สวัสดีค่ะ
อิหยังก็น้องป๊อบบ่
ค่ะ
สาวกาฬสินธุ์มาไกลเด้มื้อนี้
ค่ะ
มาหยังก็ค่ะมื้อเช้านี่
อั่น มื้อเช้านี้ตั้งใจสิมาออกรถค่ะ ก็เลย
โอ
อืม
้
ก็มีข่าวดีอยู่นั่นล่ะ ก็เลย
อืม
ก็เลยอุบไว้ในใจค่ะ ก็เลย ก็เลยพากันไป อ่า เต็นท์รถเรียบร้อยแล้ว ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วจ้ะ
โอ
โอ้
แล้ว
้
ค่ะ
แตกแล้วเดะ
หือ
แตกแล้ว
แตกเอาคือแตกไวแท้
แตกแล้ว
เอ้า เซ็นสัญญามื้อนี้ ป้ายทะเบียนรถมื้อนี้ แตกฮานอยมื้อนี้
อ้าว
โอ
อืม
ส้ร้างว่าแท้ทะเบียนรถแตกไปแล้ว
แม่นค่ะ
ป๊าดติโธ่มาหาปู่หาย่าแฮ่งสิบ่แตกรัฐบาลไทยบ่บัดนี้
แต่ก็ได้มาแล้วจ้ะวันนี้อยู่บ้านเบิกทรัพย์ค่ะ เดินทางมาเรียบร้อยแล้ว
นั่นมาฮอดคือได้เลขไวแท้บุนี่พี่น้อง
เอ้า งวดว่างหนึ่งปู่ให้มาคัก งวดนี้สิบ่ตามได้จั่งใดก็เลยตามมาลองเบิ่ง
อื
มาฟังเบิ่งว่าปู่นี่สิเหลือโตนบ่สาวกาฬสินธุ์นี่ผู้นี้
ม โอ
ฝันจั่ง้ใดก่อค่ะก่อนจะมา
โอ้ เว้าเรื่องฝันเนาะ
จ้าเมื่อกี้เห็นเว้าให้ฟังอยู่
ป๊อปอายฝันว่าป๊อปอายมีโอกาสได้เดินทางมา
อืม อือ
วังใหญ่ใหญ่สีขาว อุ๊ยขนลุก
อืม
อืม
บัดทีนี้พอมาฮอดแล้ว มียูทูบเบอร์หลายหลายท่าน
อืม
เอิ้นให้เข้ามา หนึ่งในนั้นก็มีบ้านเบิกทรัพย์เอิ้นเข้าไป กับเจ๊ตู่พา
อืม
อืม
รวย แล้วก็เอิ้นไป เอาบักส้มนี่หอบให้ป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์นี่กลับไปกินอยู่บ้าน
อืม
โอ
บัด
อืม
้
ทีนี้ทางเข้ามาว่ามันลึกลับซับซ้อนเดะ แต่ว่าเข้ามาแล้วมันเป็นวัง
เออ อืม
เอ้า
ลึกลับซับซ้อน
แม่นบ่เอ๋า
แม่นอยู่
ขี่รถเข้ามา
อาแม่น
นั่นขนคิงลุกอีกแล้ว
มันลึกลับอีหลีทางเข้ามา
อั่น ขี่มัน มันสิเป็นป่าแล้ว ตอนในฝันนั่นเจ๊ตู่บอกว่าเข้ามามันสิเป็นป่าดอกแล้วแล้วมึงสิเห็นดอกว่าซั้น ก็เลยขี่รถเข้ามา พอเข้ามาแล้ว มีแม่หญิงผู้หนึ่งผู้บักงามออกไปรับ
อืม
ออก เพิ่นออกไปรับเดะ แล้วแล้วเพิ่นก็ขี่รถมา อั่น ขี่รถ อั่น จักรยานสมัยเก่านำหน้า
อื
ใส่ผ้าซิ่น
ม อืมคนโบราณ
ขี่ขี่ปั่นออกมา มาฮอดแล้วก็ ก็เป็นวังเลย เป็นวังสีขาวขาวแล้วแล้วก็ ก็ย่างมาหาเพิ่นแล้วเพิ่นก็บอกว่า เข้ามาพี้ เข้ามากินข้าวก่อนเพิ่นเอิ้นไป ปกติถ้าฝันว่าได้กินข้าวหรือว่ามีผู้เฒ่าให้ของหรือว่ามีหยัง ต้องมีอะไรมาอยู่แล้วจั่งซี้น่ะนะ
ต้องได้ต้องได้
แม่น
ได้โชค
แล้วรอบนี้คือได้บักส้ม
อืม
ได้จากหลายหลายท่าน เพิ่นเอาให้
อืม
คือบักส้มไหว้ปู่แม่นบ่จ้าที่เพิ่นเอาให้ บักส้มไหว้
คือเพิ่นบวงสรวงแหม บ่รู้ว่าเพิ่นบวงสรวงอิหยัง
บ่ อืม
แล้วบัดทีนี้คือ
บวงสรวง
คือเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เพิ่นเลยเป็นช่วงให้
อืม
ให้คนไปหยิบเอา แต่เราบ่กล้าไปหยิบเอา บัดทีนี้หมู่ อั่น แม่แม่เพิ่นก็เลยเอามาให้จั่งซี้นั่นนะ
บ่
แล้ว
แล้วมื้อนี้มาหาปู่นี่มาจั่งใดมาขอเพิ่นให้อิหยังให้ประสบความสำเร็จหรือว่ามาขอแบบใดจ้ะ
มาขอสู่ทาง
ขอสู่ทาง
สุดยาง
เอาซุอย่าง
สุดยาง
เอาเอายอดวิว เอาความปัง เอาความดัง เสริมบารมีเรียกทรัพย์ เอามหานิยม
อืม
เอาเสน่ห์มหานิยมเมตตา
เบิดแล้วล่ะ อยู่ในวัดนี่เบิดแล้วบ่ได้ขอหยังดอกเกดำเจ้ากับอายสาวกาฬสินธุ์เอาไปหมด
ขอเบิดซุอย่าง
ป๊อป
แล้ว
มื้อมื้อมื้อนี้ปู่เพิ่นสิเอ็นดูป๊อบอายเด้
อายเอาไปหมดแล้ว
เพราะว่ามื้อนี้ป๊อบป๊อบอายก็ปล่อยอีกแล้วนี่
บ่
จุดธูปแล้ว
เออ
แม่นป๊อบอายจุดธูปแล้ว
บ่จ้า
ปล่อยแล้วเด้มื้อนี้
จุดธูปแล้วเป็นเลขไง
บ่
แม่น
เลขรายวัน
อันนี้ขอเลขหยังนี่ค่ะ จุดธูป
อันนี้ขอรัฐบาลไทยซะค่ะนี่ ขอปู่แล้วเว้าเรียบร้อยแล้ว ขอรัฐบาลไทย
บ่
อืม
บ่
อ่า
เพราะว่าได้มาปานนี้แล้วเนาะก็สิ
อืม
เอาเลขง่ายโหลดเนาะ
ก็สิ แม่นให้แตกให้แตกบึ้มไปโลดประเทศไทยให้จื่อได้ป๊อบอายสาวกาฬสินธุ์นี่ให้จื่อได้
แตกบึ้ม
อืม
แม่น
เออ
คักคักพี่น้อง
นี่ ขอปู่แล้ว ปู่สิให้อยู่
ค่ะ
ปู่เอ็นดูอยู่
ตัวใดค่ะ
หกสี่ศูนย์
โอ้หกสี่
หกสี่ศูนย์
ใช่
ศูนย์กลับหัวนำบ่
โอ้ยหกกับเก้าตัวเดียวกัน ผู้ใดบ่กลับเซยค่ะสิบอกให้เลย
เออ เออ
หลายเคสมากค่ะ
เก้าสี่ศูนย์
อ
เชยมาก
แม่น
ืม
หกสี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์
ใครไม่กลับ
สี่กับเก้าก็ตัวเดียวกัน คือเก่าหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันศูนย์ก็ยังเป็นศูนย์คือเก่า
อืม
ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ ผู้ใดมักก็ตามป๊อบอายได้เด้อแต่ว่าคันผู้ใดบ่มักก็อย่าด่าป๊อบอายหลายป๊อบอายอยากอายอยู่ ตามนั้นล่ะค่ะ
ไม่ได้อะไรอยากอายตีว่าได้เครียดเด้อยากอาย
ค่ะเอาโซ่โซ่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่เอาโซ่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่นี่
เอาโซ่นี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 ่เอานี่โลดนี่จังตัวใหญ่
โอ้ยพี่น้องมักนำก็จัดเด้อจ้ะเด้อ
นี่ค่ะ
อืม
จ้า
อืมงามอยู่แล้วเนาะเป็นครั้งแรกที่ได้มาเนาะค่ะเนาะ
แคปหน้าจอค่ะ
นี่ก็งาม
เล็บ
สาวป๊อปอาย
อยู่เด้นะนะ
สาวกาฬสินธุ์
เล็บผู้หายแน่เด้อค่ะ
มาข้าง ๆ นี้ได้เลยครับเด้อ
ถือจนได้ไปออกรถแม่นบ่น้องป๊อบ
เออ
โอ๊ยถูกจนได้ออกรถ
อืม
อ้าโถ
ถูกจนได้ออกรถนี่นะไม่ธรรมดา
คือจนได้
ทะเบียน
ออก
นะครับผม
รถก็สวยเนาะ
รถเนาะค่ะน้องป๊อปอาย
ออกไปแล้วนะครับ FC
คำว่าป๊อปอายคือสิบ่อายดอกค่ะ
ทะเบียน เอ้า
เบิ่งทรง
เอาอันเขียนทะเบียนรถให้แน่ป๊อปป๊อปปี้เขียน
อ่า
เออทะเบียนรถอะไรครับรถทะเบียนรถใหม่นะครับ
ทะเบียนรถให้ป๊อปอายแน่
เอาป๊อปปี้ก็ป๊อปอาย
ทะเบียนทะเบียนรถ
เขียนทะเบียนรถให้แน่เอาเอาเอาออกมาเขียนทะเบียนรถจักบาทแน่ฮะเทียนนั่น
อืม
เนี่ยพุ่นพุ่นได้ให้ป๊อปปี้เขียนเขียน
แต่กี้หนูก็เคยอายอยู่ เดี๋ยวนี้หนูบ่
แต่ชอบนะ
ให้ให้เขาเขียนเลย
อายแล้ว
พี่บ่าวชอบนั่นถูกจนได้ออกรถเนี่ยครับผม
เขียนข้างล่าง
โอ
ทะเบียนรถ้ว่าซั่น
แม่น
คันนี้คันที่เท่าไร
ทะเบียนรถใหม่
น้องป๊อปอาย
คันที่อะไรครับผม
คันที่สองค่ะ
คันที่สอง
คันที่
ที่
แล้วโอ้
สองแล้วนะครับ
สองโอ้ ค่ะ บ่ธรรมดาคันที่
ถูกเลข
คัน
สอง
จนได้
เก่า
แล้วพี่น้อง
ออกรถ
คันเก่าก็ยังไม่พังเลย ออกคันใหม่แล้ว
เออ
โอ้ยค่ะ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 
คนสิรวยก็ช่วยบ่ได้ค่ะ
ตัวใดก็ค่ะ
หลวงปู่ย่า
จุดทูบได้ตัวไหนนะ
จุดธูปได้ใช่ไหมคะ หกสี่ศูนย์
อ
หกสี่ศู
หกสี่
ื
นย์
ศูนย์
ม
เก้าสี่ศูนย์นำแน่
แต่ว่าก็ต้องอย่าลืมเด้ว่าเก้าหกเก้ากับหกมาด้วยกันเสมอ
หกสี่ศูนย์เก้าสี่
โอ้จ้ะ
หกสี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เนาะ
ศูนย์ค่ะเป็นได้สองอย่าง
เอ้า
กับแมนอยู่เด้เนาะ
เจ้าจุดธูปได้ตัวเดียวกันกับทะเบียนรถเจ้าตีปอปาย
เอาทะเบียนรถหยังลืมถาม
ทะเบียนรถ
โอ้
หนึ่งสองเก้าสี่ไหนรถมาแม่
ได้ไปซื้อรถมาใหม่ก็เลยบ่รู้ว่าป้ายทะเบียนรถเจ้าของอันใด
โอ้
ทะเบียนรถหนึ่งสองเก้าสี่
หนึ่งสองเก้าสี่เอ้า
ตัวอักษรบ่
อันนี้ไม่หยัง ขีดออกว่า เขียนลงทำไม
ป๊อปปี้เขียน
ก็ต้องเอาให้มันหมดสิ
เอาเบิดคักเบิดแน่
เอาหมดคักหมดเนี่ย
เอ้าอยากให้เพิ่นรู้เนาะ
หนึ่งสองเก้าสี่ใช่ไหมครับ
อืม
หนึ่งสองเก้าสี่เอ้าจุดธูปก็ได้เก้าสี่เนาะค่ะเนาะคันแม่นนับจากหกเป็นเก้าแม่นบ่
อืม
อืม
โอ
ค่ะ
แม่น
้
เอ้าคือหมอเจาะแท้แต่ว่าที่แน่ๆ
เก้าสี่ศูนย์ บัตร
มื้อนี้ห้าน้อยของป๊อปอายออกไปแล้วหกศูนย์
คนสิปังช่วยบ่ได้เด้องวดนี้
หกศูนย์แม่นบ่
แม่นล่างออกหกศูนย์ไป
เด้อ
อืม
เพิ่นสิให้อยู่ เพิ่นเอ็นดูนั่นล่ะ
มักตัวใดล่ะค่ะบัดนี้
เสียงดัง ฟังสัตว์
มักตัวใด
แซงทางโค้ง
ถ้าป๊อปอายชอบ ป๊อปอายก็ชอบหกเก้าศูนย์
จ้ะ หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์นะคะ
แม่น ป้ายทะเบียนรถที่ขี่มาออกรถมื้อนี้ก็ตกเสีย
อืม อืม
สามหกแปดเก้า
คือบ่มีในหันบัดนี้
ท้ายดากรถตกเสีย
ท้ายรถบ่
แม่น
ในหันมีบ่ได้เขียนไว้บ่หกเก้าศูนย์
บ่ได้เขียนไว้ เพราะว่ามันหองก็ตก หองก็ไปแจ้งความ
โอ้เขียนไว้ในเป็นหยังทะเบียนรถ
สิเขียนไว้บ่
ชอบว่าติ
ตก ตกแปลว่าอะไรล่างหรือเปล่า
เอาเลขมากกับเลขปล่อยบ่คือกัน
มันมันตกเลขท้าย
ล่วง
บ่ต้องเขียน
เดะ
ล่วงเหรอ
ล่วง
อืม
ตก
แม่นร่วง
มันล่วง
นี่แปลว่าล่วงเหรอ
มันล่วงตกเพราะว่ามันตก
โอ้มันล่วงลงเนาะ
อืม
หรือว่ามันเหี่ย
โอ๊ยเนาะ
ตีเป็นโลกเป็นเลขอีกแล้วพี่น้อง
วันละคำมันเหี่ย
มันเหีย
มันเหี่ยเนาะ
สามหกแปดเก้า
หึ
สามหกแปดเก้า
ทะเบียนรถบ่
แม่น
บ่บ่หันคือว่าหกเก้าศูนย์ซั่นดอกก็โตมักนะ
หกเก้าศูนย์ตัวมัก
เออเอาโตมักนั่นแหละชอบ
แม่น หกเก้าศูนย์
เอาอันนี้มักหางเดียวเลย
แม่น อันนี้ก็คือชอบ ชอบเลยค่ะ
อันนี้ชอบส่วนตัวใช่ไหมครับ
ชอบเลย
แม่น
หกเก้าศูนย์
ใช่ค่ะ
ชอบส่วนตัวนะครับ
อืม
ค่ะหกกับเก้าตัวเดียวกัน
FC นี่
แม่น
หกกับเก้าตัวเดียวกันฟาดบึ้ม
เป็นเป็นทะเบียนรถบ่คะ
อัน อันนี้สิเป็นเลขปู่จุด ที่ชอบส่วนตัว แต่ว่าป้ายทะเบียนรถคันนี้นั่นสามหกแปดเก้า แต่ว่าตัวที่ ตัวที่ไปออกมานั่นหนึ่งสองเก้าสี่
แต่ตัวน้องป๊อบเองคือมักหกเก้าศูนย์
แม่นค่ะ
คือชอบที่สุด
ค่ะ
แม่น
690 รัฐบาลไทยงวดนี้นะครับผม
แม่น มักสามตัวนี้ล่ะ
ใส่โปะปะเลยบัดนี้เฮา
แม่น ชอบแบบไม่มีอะไรมากั้น
หันมาทางนี้หน่อยครับ
หันมาทางนี้หน่อยครับให้ FC ด้วย
อืม
เอาแคปหน้าจอค่ะพี่น้อง อันนี้คือเลขชอบของน้องป๊อปนะคะ
นี่ชอบเป็นพิเศษนะครับเนาะ
ใช่ชอบเป็นพิเศษสำหรับคนงบน้อยนะครับผม
แม่น
นี่แหละ
งบน้อยต้องดูตัวนี้เลยนะครับ
ที่ ใช่ คนงบน้อยก็คือ 690 นี่เลยครับผม
ตรงๆเลยนะครับ
ครับผม
งบน้อยเบิ่งตัวนี้เด้อ
FC
ถูกจนได้มาออกรถคันที่สองนะครับ
ค่ะสำหรับคนงบน้อย
FC ครับผม
ครับเนี่ยถูกจนได้ออกรถนะครับผม
ป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์
ตัวจริง ตัวจริงเสียงจริงค่ะ
ใช่ ครับผม